พี่ได้เข้าของใหม่เสียบเลยนะ
ได้ของใหม่นะคะ
พี่ครับ พี่ก็ไปไหน
ไปนู้นแล้วครับน้อง
เขาแฟลชไดรฟ์
ตอนนี้จะมีการเปลี่ยนเครื่องนะครับ ช่างได้มีการทำการ backup ข้อมูลนะครับ เพื่อจะถ่ายไปที่เครื่องใหม่นะครับ
System แล้วก็ไปที่หัวข้อ report report print แล้วก็มีคำว่า status page ที่ก็ print ได้เลย อ๋อตั้งนี่ใช่ไหมครับชื่อชื่อชื่ออะไรครับห้าศูนย์ไปเป็นแผนกแผนกแผนกที่
ใช่ ความนึกเอ่อหมายถึงว่าของที่นี่ใช่ไหมพี่สถาบันดำรงราชานุภาพ
อ่า ห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์แปดพันแปดใช่ไหมครับ
แปดพันแผ่นครับ
แล้วก็